แบ๊คืออะไร
เด็กกระแบะเฮียอะไรของมึงคือภาษาอะไรก่อนเอา
ไม่รู้ว่าผมชอบเรียกว่าเด็กกับแบ๊อะ
มาจากไหนกระบงกระแบะอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
ไม่รู้จักกันเหรอ
ไม่รู
เด็กกับแบ๊จริงนี่
้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่เอาหนวดออกเหรอ
นี่ไงพี่รู้ไหมทรงพี่ตอนเนี้ยเหมือนอะไร
เอาหนวดออกเนี่ย
ทรงพี่เหมือนเด็กกับแบ๊มากเลย
อะไรคือเด็กกระแบะวะ
มันแบบทรงแบบเด็กแบบแปลกๆอ่ะ แปลกๆอ่ะ
คือเหี้ยอะไรเด็กแปลก
คืออะไรวะเด็กกระแบะ
คือ
เออ
แบบ
มึงเอา
ไอ้เหี้ยเด็ก
มันแบบ
บรรทัดฐานอะไรมาเรียกว่าเด็กเด็กกับแบ๊วะ
แปลกคือเหี้ยอะไรวะตัวนี้
ไม่รู้ว่ามันเหมือนเด็กกับแบ๊ที่ผมเข้าใจความหมายของมันอ่ะ
เด็กกับแบ๊คืออะไร
เด็กกระแบะเฮียอะไรของมึงคือภาษาอะไรก่อนเอา
ไม่รู้ว่าผมชอบเรียกว่าเด็กกับแบ๊อะ
มาจากไหนกระบงกระแบะอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
ไม่รู้จักกันเหรอ
ไม่รู
เด็กกับแบ๊จริงนี่
้
เด็กกับแบ๊หน้าอวบ
ไม่มึง ไม่มึงมึงขยายความคำว่าเด็กกับแบ๊ก่อนเด็กกับแบ๊มันมีรูปลักษณะเป็นไงวะ
ไม่ไม่รู้พี่ผมเรียกตามเพื่อนจบนะ
เอ้าเฮียมึงไม่ได้มีความเป็นตัวเองเลยไงวะ
ไม่รู้ว่าแต่แต่เพื่อนผมว่าเงี้ยหน้าตาเหมือนเด็กกับแบ๊
นัน วิท
<laughs> ไม่ใช่
ไอไอวิทวิทไอวิทไอวิทไอวิท
ครับพี่
วิทย์เล่นเกมมากี่ปีละ
อ่าผมเหรอแค่ fivem หรือว่าอะไรครับ
รวม รวมรวมทั้งหมดเลยครับที่เล่นมา
โอ้ ก็ ห้าหกปีแล้วครับ
เข้าใจละ
ทำไมอะบอส
สังเกตคนเล่นเกมนานๆเนี่ยมันจะพูดไว
ใช่เหรอ
อ๋อมันจะ
ใช่
เนี่ย
เกี่ยวไหมหรือไม่เกี่ยวหรือพี่คิด
ก็
ไม่
เอง
เพื่อนผมก็พูดช้านะเล่นเกมมากับผมเลย
ไม่รู้
อ๋อเหรอไม่เกี่ยวใช่ไหมมันพี่น่าจะ
น่าจะใช่มั้งครับ
วิเคราะห์ผิด
น่าจะเป็นโทษที่ตัวมันเองแล้วแหละครับบอส
มึงอะเด็กกระแบะไอ้ไอ้วิทย์
เออ
ไม่
ไอ้เหี้ย
เด็กกระแบะ
แกวะ
เออมึงอะไรเด็กกับแบ๊ไอ้เหี้ยว่าเขาเด็กเขาเด็กกับแบ๊
เออภาษาไอ้เหี้ยหรือว่าเด็กกระแบะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
เด็กกระแบะ
มันต้องขยายความก่อนนะไอ้เหี้ยเขา ไอ้ไอ้ไอ้เด็กอะแบ๊เนี่ยคือรูปร่างหน้าตาทรวดทรงเป็นอะไรยังไง
เดี๋ยวต้องดู
เออ
ทำไมถึงเรียกว่าเป็นเด็กอะแบ๊ไง
เดี๋ยวผมต้องไปถามพ่อผมดูก่อนพ่อผมรู้จักเด็กกระแบะปะวะ
สิงโต
เด็กกระแบะ
เด็กอะแบ๊
ผมว่าพอคำพวกนี้พ่อผมน่าจะรู้จัก
พ่อเลยพี่พ่อชื่อ
เด็กกระแบะ
พ่อชื่อ
เอาไอ้เหี้ยมันจะไปรู้จักชื่อพ่อเขาทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอา ถามไปไงก็ถามไปไง
มึงต่อยมึงมึงต่อยโอซีพ่อกูเปล่า
เออ เออ
มึงเจอปืนพ่อกูยิงแน่เดี๋ยวก่อน
เหี้ย
ไม่ใช่เป็นคำบัฟใหม่เหรอเด็กกระแบ๊คือคำบัฟใหม่เหรอ
ครับเด็กกระแบ๊ตอนนี้
ไม่ ความหมายที่ผมรู้อะคือมีสองอย่างพี่ไปด่า
เออว่ะ
อุ้ย
คนกล่าวไว้ชมคน
อุ้ยนำแล้ว
อุ้ย จริงเหรอ แอนโทนีแอนโทนี มาเชียแอนโทนี
แอนโทนี แอนโทเนีย บราซิเลียนเด็กบราซิเลียนน่ะ
สวัสดีครับ
เด็กกระแบ๊
อืมลุง
โอ้แรดแรดฟอร์ดอะบอส
เด็กกระแบ๊
ชอบ
เด็กกระเบ๊
ใครยิงมาโด
ไอ้นั่นใช่ไอ้เด็กกระแบ๊
แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดอีกแล้ว
เฮียดรแลดเหรอ
โอ้
มันยิงอีกแล้ว
ไม่อะไรฉันเนี่ย
ทำไมของกูยังไม่ยิงเลยวะเนี่ย
ดูบอลดูบอล
มันแอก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 แรดฟอร์ดมันแอก
ยิงไกลอะบอสยิงยังอ่ะมันง้างยังอะบอส
ไม่พอพอพอบอสไม่ได้ใช้เจบีไงบอส มันเลยช้า
เป็นไงมันแต่งตัวเท่มาก
ของกูเจ บีทั้งลำเดี๋ยวก่อน
มึงพูดผิดคนแล้วนะไอ้เหี้ย
โอ้โหแรดฟอร์ดกดเข้าเสาหนึ่ง
อ๋อขอโทษขอโทษ
เฮียโหชิบหาย
เออ
ยิงไกลอะครับบอส
อะไรนะแฮมพูดอะไรนะ
ยิงไกล ประมาณสามสิบหลา
แต่งตัวเท่มาก
เทมาโตขึ้น
พี่ครับ
นี่อันนิ้วจิ้มหัวสไตล์เด็กกระแบ๊
พี่จะบอกป้าเอง
เด็กกระแบะ
เด็กกับแบ๊ยิงไปแล้ว
ที่
มึงโตแล้ว
มังฟอร์มโจไง
หมูแฮมเป็นเด็กกระแบ๊หรือเปล่า
ที่เด็กกระเบ๊ฮะลุงบอส
เนี่ยไอวิทยามันเอาศัพท์มาปล่อยบอกว่ามัน เด็กกระแบ๊แบบมันบอกพี่นูเนียเหมือนเด็กกระแบ๊
กูโดนเขาด่ากูโดนทรงนะ
อย่าอย่า
ยังงงอยู่ว่าเด็กกระแบ๊คืออะไร
ไม่ดีไม่ดี
เด็กกระเบ๊ก็เด็กเปรตไงฮะลุงบอส
มึงด่ากูเด็กเป็ด เอ้ยต่อยผิดต่อยผิดต่อยผิดเดี๋ยวพี่ขอโทษ มึงว่ากูเด็กเป็ดเหรอไอ้สัส
ดี้สวัสดีครับอินดี้สวัสดี
ครับลุงครับครับ
ไอ้เหี้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมช่วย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 เป็นหมัดหนึ่ง
ลุงอินดี้ได้มากี่อันครับ
แม่
ไอโดนี่ลุงอินดี้นะอันนี้ลุง
ว่ากูเด็กกระแบะ
ฉันเชฟโซนอ่ะ
ได้มาสิบเจ็ดให้ใครเอ่ย
เป็นยังไง
ไม่เคยว่า
ยินหรือให้
ไม่เคยว่าพี่ชายสุดจากคนนี้
ให้ให้น้องโดเลยครับ ไอโดนี่ลุง
ไม่แต่
ลุงจะว่า
ลุงอินดี้ลุงอินดี้นี่น้องในแก๊งครับ
เป็นเด็กเปรตเหรอ
ลุงลุงมีหลาน
ใช่
อย่างนี้ได้ไงอะ
ลุงอ่านใจลุงโนเนียถูก
ไอ้ลุง
ไม่ผมมามันไม่ใช่ไงมันชมว่าน่ารักเด็กกับแหมอะแต่ผมอะ
สองก็ได้ครับไม่ไม่ซีเรียสเลย
ใช่สำหรับผมนะ
น่ารักหน้ามึงอ่ะมึงไม่ได้หมายความอย่างนี้เลยไอเวน
ลุงสองสวัสดีครับ
ไอแฮมกระทืบแม่งเลย
จริง
คุณหน้าไปไหน
จริงลุง
ไม่ใช่ครับ
จริง
ครับลุงได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
ทืบแม่งกระทืบ
นี่ลุงจะ ลุงจะว่าลุงหนูลุงหนูออกจะแต่งตัวที่ดูมีสไตล์เทสดีสุดๆ
โอเค
โอ้โห
เฮ้ย
เสียง
เอา
แก๊งเราเดี๋ยววันไหนสักวันหนึ่งอะพี่
ลุง อะเอา
รถมอเตอร์ไซค์ลุงอ่ะสีก็ไม่ได้
อยากเล่นเกมเนี้ยแป๊บนึงนะ
ชื่อ
เปลี่ยน
ที่มันเป็นเหมือนโหดมันฮาแล้วแบบเล่นหลายๆคนอะ
นั้นอ่ะ อ้าวอ้าว
ยังไงชื่อเกมอะไรอ่ะ
อ้าว
ที
โอ๊ยโอ๊ย
่
อ้าว
เรียกพวกแป๊บ
ที่เล่นน้อยคอยนานที่มันเป็นด่านๆแล้วแบบเป็นตัวการ์ตูนวิ่ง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 แข่งกันใครเข้าเส้นชัยก่อนเงี้ย
ก้าวร้าวแล้ว
โอ้โฟอ่ะไอ้นี่ไม่ไหนนะ
โฟกายเหรอ
ก้าวร้าวดิอาร์เซนอลโดนนำมา
อาร์เซนอลโดนน้ำแล้ว
โฟ
กูว่าแล้วทางนู้นน่าจะโวยวายใหญ่
อืมก้าวร้าวดิ
มันคือเกมอะไรอ่ะบอสมันเป็นแบบไหนอ่ะตัวตุ่นตุ่นเหรอ
ฟอฟอร์กาย
โอกาย
อ๋อได้ดิ
อ๋อ
เอาป่ะเอาป่ะ
บอกกายก็ด้วย
เอมมี่เอมมี่
ได้
ผมมีครับผม
พรุ่งนี้ไหมล่ะพรุ่งนี้พี่อยู่ป่ะนะพรุ่งนี้ก็อะไรมัน
ลูกมีก็มี
พรุ่งนี้พรุ่ง
ไม่มี
อีอี
นี้พี่
จุ๋ยอ่ะ
พิกแจกฟรีไหมอ่ะอีพิกยังแฝงแจกฟรีป่ะ
มีแต่ไม่ได้ลงว่าฟอร์กายกัน
หลังเที่ยงคืนอ่ะได้อยู่
มีนี่
เออหลังเที่ยงคืนน่ะอ่าทรงนั้นน่ะ
ก็เล่นอยู่ไม่ใช่หรอ
เอาป่ะล่ะ เออ
ไม่ไม่ไม่ใน
สักแมตช์หนึ่ง
ฟอร์กายมันอยู่ในไหน อยู่ใน Epic หรือว่าอยู่ใน Steam
ทั้ง Steam ทั้ง Epic พี่
ตีม
ทั้ง Steam Epic เลย Epic แจกฟรี
เช็คทำไมผมถามว่ารู้จักไอะอย่างไออย่างไอโดเนี่ยรู้จักมันเหรอ
ลุงจำได้ป่าวว่าของของลุงอะเปลี่ยน Steam เออมันลุงเลยไม่รู้ว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่า
เจอเปล่าก็มา
ไม่ลงไปดูอีปิกดู
ก็มาน้อง ก็มานะครับน้องพอกายเจอได้นะเกมอะไรว่ามาพูดมา
ถ้าถ้า
โอเค
ฮะ นี่
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกมไอ้ไอ้ไอ้นั่นนะ
มันมาโผล่ในช่องกู นี่ นี่
อะไร
เอาซะมั้ง
เออเกมเฮล
ยังไงตรงนี้เอาซะมั้ง
อะไรก็ได้ที่เกมเฮล
ไม่ดีตรงไหนที่ไม่ดีตรงไหนช่วง
ใช่ครับบอส
<laughs> มึง มึงจะเอาให้กูหัวร้อนนะตรงนี้นะไอ้ดิแลนไอ้เหี้ยมึงจะกระทืบกูกูรู้ไอ้เวน
โอ้โหเหมือนกันบอสเหมือนกัน วันจะลบทิ้งแม่งเลยเล่นไม่ออก
แม่งชอบขัดขวางการแบบ
ลุงหนูพาลุงหมีไปเล่นนะลุงหมีหนีไปนอนนะลุง
กูดูตรงละไอ้ดิแลนมึง
ไม่หลับไปอะบอสเล่นไม่ได้
มึงหาเวลาว่างเล่นเกมก่อนน้อง
ต้องมานั่งต่อเอาไม้ไผ่แล้วก็ไม้
สุดหล่อของพี่
ใบไม้วางข้างบน
ต้องมานั่งต้องมานั่งต่อไฟอะ
คิดถึงนะเว้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึงดิแลน
ไม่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 ไหวบอส
เลือดเป็นแผลแผลเน่าเหี้ยแล้วก็ไม่รู้
อะไร
สิ้นเดือนนี้มีเวลาว่างหรือเปล่าเรา
ลบทิ้งแม่งเลย
เจอกันหน่อยไหม
ลบทิ้งแม่งเลย
แล้วมีเซเว่นดีสุดท้ายนะคะลุงบอสลุงเนี่ยกับลุงสิงโตก็เล่นนะ
เล่นเดทูไดคืออะไร
เกมซอมบี้ฮะ เป็นเกมซอมบี้แนวเอาตัวรอดนะลุงบอส สร้างบ้านก็ได้ด้วยนะ อ่า
กำลังจะมาเร็วนี้คืออะไรวะกำลังจะมาเร็วนี้ ขอจับเวลาแป๊บอ๋อ ก็คือเองจะกลับมาเร็วๆนี้ถูกต้องไหม
เกมเขียนเหรอ
เฮ้ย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 
ต้องหนีไปเอาหมวกอะไรมาใส่
ได้เลยน้องพี่สบายมาก
เรียน
แสนหนึ่งหมดจริง
เชื่อดีแลน comeback ว่ะดีแลน comeback ว่ะ
ๆได้ครับลุง